แตงโมสวัสดีครับ แล้วใครเป็นคนสอนภาษา
เออ
ใครเป็นคนสอนภาษา
อาจจะคิดว่าเขินนะเนี่ย
ภาษาไทยพูดชัดมาก เอ่อ ผมก็ฝึกเองนะครับทำไมถึงพูดไทยได้
อ่ะก็เออก็นั้นดิ คือแบบอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะเราตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบก็พูดภาษาไทยครับทุกคนก็แบบเออไม่รู้ว่าเป็นตอนนั้นเป็นอะไรหรือว่ากินอะไรมาคือแบบอยู่ดีๆงงเหมือนกันนะตื่นขึ้นมาโอ้เราพูดไทยได้อย่างเนี้ย ล้อเล่นครับทุกคนก็ เออ เมื่อสามสี่ปีที่แล้วครับทุกคนก็เราอ่ะแบบตัดสินใจว่าเราอยากจะทำความดีเนาะเราก็เลยแบบคิดว่าเออเราจะลองสมัครเป็นจิตอาสานะเออทีนี้
อ่า เป็นอะไรนะจิตอาส
เออหลังจากที่เราเรา
จิตอาสา
จิตอาสา
มันคืออะไรจิตอาสา
อ่า
Volunteer
volunteer
ใช่เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
อืมเออ
ใช่
อ๋อ
เออทีเนี้ย คือพอเราสมัครไปปุ๊บเขาบอกว่าเหมือนเหมือนกับว่าเขาจะแบบเลือกที่ที่จะส่งเราไปเนาะ
อืม
ทีนี้ฮะก็ถูกเลือกที่จะไปที่เมืองไทยซึ่งฮะก็โคตรโชคดีนะคือแบบจากทั่วโลกอ่ะเขาเลือกให้เรามาที่เมืองไทยนั่นแหละเออ ทีนี้ฮะก็แบบต้องแบบเรียนเรียนภาษาภาษาไทยด้วยนะก็คล้ายๆกับอาจารย์อาดัมแล้วก็
อืม
อ่าพี่เนทด้วย
อืมก็คือมาเป็น
มิสเตอร์เนท
volunteer มาสอนภาษาในเอ้ยมาเป็นเผยแพร่ศาสนาในไทย
ใช่เผยแพร่ศาสนาคริสต์แล้วก็แบบสอนภาษาอังกฤษไปด้วยเพราะว่าก็
ครับ
เราได้ทำทั้งสองอย่างนั้นแหละสนุกนะ
อืม
ชอบอืม
แล้วก็เลยทำให้เราได้ซึมซับได้ต้องพูดต้องฝึกภาษาไทย
เออเออก็ใช่ใช่ใช่คืออ่าถ้าพูดตรงๆตอนแรกเขาก็บังคับให้ให้เรียนภาษาไงแบบ
อืม
คุณก็ต้องทำแบบแบบสั่งให้ทำใช่ไหมเออตอนแรกแรกแล้วก็ตั้งแต่แรกเลยนะก็แบบตั้งใจที่จะเรียนอยู่แล้วแหละ
อ่า
แล้วก็อยากจะแบบพูดให้คล่องด้วยอะทุกคำเลย
อืม
ทีนี้ก็
อืม
แฮดพยายามที่จะแบบพูดตามคนไทยนะคือพอแฮดได้ฟังอะไรเข้าเข้าหูแล้วใช่ไหมแฮดก็จะแบบลองพูดตามเขา โดยโดยที่บางครั้งแฮกก็ไม่รู้ว่าคำนั้นที่เขาพูดไปมันแปลว่าอะไรแต่แฮกก็แบบเออก็ลองพูดเพื่อจะได้แบบฝึกออกเสียงอย่างเนี้ยอันนี้มันจะเป็นเทคนิคนะเคล็ดลับในการเรียนภาษาครับทุกคนเอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่รู้
ครับ
ความหมายของคำนั้นใช่ไหมก็เออก็ไม่เป็นไรให้ฝึกการออกเสียงต่อไปก็ได้เดี๋ยวความหมายก็จะค่อยๆมานะ
อืม ครับก็เหมือนคล้ายๆกันกับคนไทยฝึกภาษาอังกฤษนั่นแหละแฮทให้นี่หน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ข้อความคิดเห็นแนะนำหน่อยคนไทยที่ฝึกภาษาอังกฤษเพราะตอนเนี้ยคนไทยเขาเห็นแบบเอ้ยยูแบบเป็นฝรั่งแต่ยูแบบตั้งใจฝึกภาษาไทยจนพูดคล่องขนาดเนี้ยก็เลยแบบเขาคงแบบว่าเออทำยังไงเหรอเปรียบเทียบกันถ้าคนไทยอ่ะอยากจะฝึกภาษาอังกฤษบ้างอ่ะแนะนำเขาหน่อย
โอเค อืม ครับ อืม ได้ครับได้ครับอันนี้แฮทขอบอกก่อนว่าคือแฮทเนี่ยก็ศึกษาภาษาไทยมา สามปีสามปีครึ่งแล้วครับทุกคนก็
ครับผม
ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะหมายความว่าแบบเรียนไม่นานเนาะ
อืม
แต่ขนาดคนไทยบางคนเนี่ยเขาจะเรียนมาเจ็ดปีแปดปีก็ยังพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
การตั้งแต่เด็กใช่ครับ
อันนี้ ใช่อันนี้แฮทก็จะขอแบบว่าเปรียบเทียบนิดนึงครับคือเราอ่ะ จะต้องสร้าง ความรักอ่ะ สำหรับวัฒนธรรมที่ต่างกัน แล้วเราต้องคิดว่าเครื่องมือ ที่จะเข้าถึง วัฒนธรรมนั้น มันคือภาษานั่นเองครับทุกคนเอ่อถ้าเราคิดแบบนี้มีทัศนคติอย่างเนี้ยเราอยากจะแบบ
อืม
เข้าใจถึงคนอื่นๆได้หรือว่า
ครับ
รู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเขาใช่ไหมครับวิธีการที่เขาจะใช้ชีวิตหรือว่าอ่า
อืม
เอ้ยก็อะไรก็ว่าไปนั่นแหละคือเครื่องมือ เครื่องมือที่เราจะต้องใช้ก็คือภาษานั่นเองครับแฮทเนี่ยก็อยากจะแบบเข้าใจคนไทยมากขึ้นใช่ไหมจน
ครับ
จนกระทั่งว่าแฮทก็ตั้งใจที่จะ ฝึกภาษาครับ อืมก็นั่นแหละอันดับแรกเลยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเราต้องรักภาษานั้นครับทุกคนเราต้องรักคนที่เราอยากจะแบบสื่อสารด้วย อีกอย่างหนึ่งก็เราต้องตั้งใจด้วยครับเราต้องตั้งใจพูดด้วย ก็อย่างน้อย ถ้าเกิดว่าเราพูดเราจะได้พัฒนาต่อไปหลายๆคนเขาจะกลัวว่าเออ ถ้าถ้าถ้าผมพูดเนี่ยผมจะพูดผิดแล้ว คนนั้นเขาจะแบบมาว่าผมหรือว่ามาล้อใช่ไหมอย่างเนี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ตามความตามความจริงเราไม่ควรไม่ควรกลัวนะเพราะอย่างน้อยเรากล้าที่จะพูด
อืม ครับ
เพราะเราเรากล้าที่จะพูดเนี่ยเราจะพัฒนาต่อไปไปเรื่อยๆนะ เนี่ย
อืม
ใช่เราต้องมั่นใจในตัวเอง
สำหรับใครที่แบบ เออก็นั่นแหละต้องมั่นใจนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณพูดผิดไป แฮทขอทำอะไรหน่อยคุณเสียอะไรไปครับก็ไม่ได้เสียอะไรไปนะจริงๆ คือมันเป็นโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปที่จะเรียนรู้คนอื่นๆถ้าเกิดว่าเขาแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่แบบหวังดีกับเราเขาจะมาแก้ไขคำพูดของเราให้เรานั่นแหละ
ถูกต้อง
อืมก็คือแบบอย่าไปสนใจไม่ต้องกลัวคือผิดก็คือเรียนรู้ต่อไปกล้าพูดว่างั้นเถอะเนาะ ใช่แต่ว่าต้องปรับทัศนคติในตัวในหัวหน่อยว่าแบบเอออยากเก่งภาษาอังกฤษอยากพูดได้แบบ
ก็นั่นแหละกล้าพูด
อยากรู้จักวัฒนธรรมเขาอยากสื่อสารได้อะไรเงี้ยก็ต้อง ต้องต้องตั้งใจหน่อยแล้วก็ต้องต้องกล้าพูดไม่ต้องไม่ต้องกลัวคนว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่เพราะผมก็โดนบ่อยผมโดนบ่อยอย่าตาย
ใช่
โดนว่าบ่อย
อ่าฮะ
ดราม่าก็เยอะแยะ
ใครว่ามึงอ่ะ
โอ้เยอะแยะ
กูก็ไม่ว่ามึงนะ
โดนว่าเยอะดราม่า
แต่กูไม่ได้สอนมึงเหมือนกัน
เออดราม่าในเพจอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มีผมก็โดนบ่อยๆแต่ว่า
อืม
เราก็เราตั้งใจที่จะ เผยแพร่ให้คนอื่นได้เรียนรู้อะไรเงี้ย ผิดก็
อืม
ว่ากันไปตามผิด แล้วก็แบบแก้ไขช่วยกันให้มันถูกต้องก็จะได้ความรู้ต่อกันไปด้วย ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
คุณโบ๊ทพาตัวเองไปมีเพื่อนต่างชาติได้ยังไงที่มาที่ไป
ทำไมเหรอครับ มันก็พูดยาก พอมาทำ English Please นี่แหละ มันเลยพามารวมกันหมด อันนี้มันมันเป็นความเชื่อนะ คือทำ English Please ปุ๊บเนี่ย มันจะดึงดูดคนประเภทเดียวกัน คนประเภทแบบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ มีฝรั่งมีอะไรเข้ามาด้วยกันที่เราทำคอนเทนต์ด้วยอ่ะ มันก็เลยดึงดูดมาหมดทำให้ผมได้รู้จักคริสได้รู้จักแตงโมได้รู้จักแฮทได้รู้จักโคยได้รู้จักหลายๆคนมาก พอเราทำคอนเทนต์เนี่ยแบบมีเป็นเพื่อนเคเลนแล้วก็เป็นเพื่อนคนนี้คนนี้ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็น community ที่แบบเฮ้ยส่วนใหญ่ เป็นแต่ฝรั่งพูดไทยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องโชคดีของผมด้วยที่ไปเจอฝรั่งพูดไทยเพราะปกติผมก็ทำงานเนี่ย
อืม
ตอนนี้ไม่ทำแล้วก็เลยมีเวลา
เอามึงออกจากงานมึงแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ออกแล้วได้
อยากทำ English Please ไง
นั่นเหรอ
เย
เออ
้
อยากทำวิดีโอ English Please แบบไปเที่ยวอะไรเยอะๆ อยากอยากทำเยอะๆ
อืม
อยากลองทำแบบจริงจังกว่านี้ ก็เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยมี plan จะทำคลิปกับแฮทด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแฮท
อืม
ออกมาจากกักตัวก่อนแล้วก็ทำคลิปกัน แล้วก็จะไปลุยใน YouTube ด้วย จะบิวใน YouTube ด้วยจะเขาเรียกอะไรนะ จะ collab กันนะครับ ผมก็ผมจะลงคลิปทั้งสองช่องทางก็คือ YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ ก็ใครถ้าอยากสนับสนุนนะ
<laughs>
ก็ช่วยแชร์คลิปนะครับผมแชร์คลิป กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วย แล้วก็ subscribe ใน YouTube แต่ว่าถ้าใครอยากได้เสื้อเท่ๆ English Please เนี่ยก็ไปซื้อกันได้ ทักมาใน inbox ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเลยนะครับ